สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้ค่ะ ในวันนี้นะคะทุกท่านอยู่กับดิฉันปวีณา ปทุมานนท์รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการนะคะสำหรับรายการคุณธรรมคุณทำได้ก็ถือว่าเป็นรายการที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็เกิดขึ้นจากการร่วมมือกันค่ะระหว่างศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานั่นเองนะคะเป็นรายการที่ต้องการจะถ่ายทอดเรื่องราวนะคะของการผลักดันและพัฒนาชุมชนด้วยหลักคุณธรรมค่ะเรามีเรื่องราวมีบุคคลตัวอย่างมากมายนะคะที่จะมานั่งพูดคุยกันในรายการ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวดีๆนะคะขององค์กรต่างๆนำมาฝากกันด้วยนะคะและสำหรับในสัปดาห์นี้ค่ะเป็นเรื่องราวของเยาวชนนะคะที่ถือว่าเป็นเยาวชนตัวอย่างท่านหนึ่งเลยนะคะเยาวชนท่านนี้ทำงานด้านสังคมมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ยังคงทำอยู่ในปัจจุบัน ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่สามารถเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดีนะคะเป็นเยาวชนที่ประพฤติความดีปฏิบัติตนด้วยหลักคุณธรรมค่ะ มีวินัยสุจริตจิตอาสาและกตัญญูด้วย คุณงามความดีที่เขาได้กระทำมานั้นส่งผลทำให้เขาได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะคะวันนี้มานั่งพูดคุยกับเราแล้วค่ะขอต้อนรับน้องสุรบดินทร์ ผกาหอมนักศึกษาคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องโบ๊ทนะคะขออนุญาตเรียกน้องโบ๊ทนะคะ
สวัสดีครับครับ ได้ครับ
วันนี้ให้เกียรติมาร่วมรายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะ
ครับยินดีครับ
เมื่อสักครู่แนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบแล้วอยากจะให้น้องโบ๊ทช่วยแนะนำตัวสักนิดนึงตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีไหนล่ะคะ
ครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ
ค่ะ
นายสุรบดินทร์ ผกาหอมนะครับ หรือโบ๊ทนะครับ ปัจจุบันก็กำลังศึกษาอยู่ อ่า ชั้นปีที่ สาม คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ แล้วก็ปัจจุบันก็เป็น เอ่อ เยาวชนดีเด่นแห่งชาติ แล้วก็ลูกกตัญญูดีเด่นแห่งชาติ และนักกิจกรรมเพื่อสังคมครับ
อืม คือทำทั้งงานหลวงก็คือเรียน
ครับ
งานราษฎร์นี่ก็ทำทำหน้าที่อย่างอื่นควบคู่ไปด้วยทำงานเพื่อสังคมไปด้วย
ใช่ครับ
นะคะเอาล่ะจุดเริ่มต้นของการที่เราหันมาทำกิจกรรมเพื่อสังคมทำโครงการต่างๆเพื่อสังคมคืออะไรช่วยเล่าย้อนให้ฟังสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าใน ในวัยเด็กของผมเองนะครับผมถือได้ว่าเป็นเด็กค่อนข้างที่จะเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ต้องเป็นคนที่ เอ่อ เรียนอยู่โรงเรียนวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็
อืม อ๋อเป็นคนอยุธยา
ใช่ครับ แล้วก็ต้อง
ค่ะ
เราต้องยอมรับว่าในอดีตเนี่ยโรงเรียนขนาดเล็ก แล้วก็เป็นโรงเรียนวัดที่ไม่ใช่โรงเรียนประจำตำบล อำเภอ หรือจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ยากมากนะครับที่จะมีโอกาสต่างๆเข้ามาหาเด็ก
อืม อืม
แต่ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นเด็กคนหนึ่งที่แสวงหาโอกาสในการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ
อืม
ทำให้ผมเองเนี่ยได้รับราง อ่า ได้รับโอกาสนะครับในการพัฒนาตนเองมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึก แล้วก็ เรามีความรู้สึกว่าการเป็นผู้รับเนี่ยมีความสุขอย่างไร
อืม
แล้วก็มีปณิธานที่แน่วแน่
อืม
แล้วก็มีความตั้งใจเลยครับว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราพัฒนาตนเองไปอยู่ในจุดที่สามารถเป็นผู้ให้ได้ครับ เราก็จะเป็นผู้ให้อย่างเต็มที่ เต็มความรู้ เต็มความสามารถที่เราจะสามารถให้ได้ครับ ตั้งแต่นั้นเรื่อยมาเนี่ยเราก็ทำโครงการทำกิจกรรมต่างๆ
อืม
เพื่อชุมชนเพื่อสังคมตลอดมาครับ
ค่ะ ในช่วงแรกๆพอจะยกตัวอย่างให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าในช่วงแรกๆที่เราเริ่มทำตอนนั้นเราทำเราทำเกี่ยวกับอะไร และตอนนั้นเราเราเรียนอยู่ในชั้นไหนคะ
ครับ อ่า ก็เริ่มทำโครงการตั้งแต่มัธยมศึกษาตอนปลายครับ ช่วงนั้นเราก็ทำงานเพื่อสังคมเนี่ยหลากหลายด้าน
อืมม. ปลาย
ไม่ว่าจะเป็นด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ค่ะ
To be number one ครับซึ่งเป็นการสนองงานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีครับ
อ๋อ
ซึ่ง
ค่ะ
ถือว่าเป็นความโชคดีครับที่เราได้เข้าไปทำงานในตรงนั้น เราเข้าไป อ่า ป้องกันและแก้ไขไม่ให้เด็กและเยาวชนเนี่ยติดยาเสพติดให้เด็กและเยาวชนเนี่ยเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมไทย
อืม
หรือจะเป็นในเรื่องของ อ่า งานจิตอาสา จิตอาสาเก้าศูนย์สี่
ค่ะ อ๋อ
นะครับ การปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้เด็กและเยาวชนเป็นพลเมืองที่ดีของบ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
พอขึ้นมาในระดับ อ่า มหาวิทยาลัยนะครับก็มีโอกาสเข้ามาศึกษาต่อที่คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ
อืม
ก็ด้วยความที่มีอุปนิสัยที่ชอบทำงานเพื่อสังคมอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ก็ทำงาน อ่า เพื่อสังคมหลากหลายด้านเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านจิตอาสา ด้านบำเพ็ญประโยชน์ หรือล่าสุดนะครับ ก็ อ่า มาทำงานในเรื่องของการส่งเสริมการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ ซึ่งโครงการล่าสุดที่ได้ทำไปผมเองก็เป็นประธานโครงการนะครับ
ค่ะ
Next Generation Go ใส่ใจวิถีประชาธิปไตย ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ซึ่งเราก็ได้มาจัดงานที่อาคารรัฐสภา
อ๋อ
นำเด็กและเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกครับเข้ามาร่วมกิจกรรม
อืม
ซึ่งเราได้รับเกียรติจาก เอ่อ ท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งนะครับ ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด
ค่ะ
พร้อมปาฐกถาในหัวข้อ
อืม
อ่า การทำงานในฝ่ายนิติบัญญัติของบทบาทหน้าที่ของรองประธานสภาผู้แทนราษฎร รวมถึงต่อจากการปาฐกถาเนี่ยเราก็พาน้องๆและเด็กและเยาวชนเนี่ยเยี่ยมชม
ค่ะ
อ่า สถานที่สำคัญสำคัญของอาคารรัฐสภา ไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมสุริยัน ห้องประชุมจันทราอย่างเงี้ยครับ พอช่วงบ่ายเนี่ย
อืม
เราก็มีการจัดเสวนา
อืม
นะครับในเรื่องของ อ่า บทบาทหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อืม
อ่า ภายใต้การเมืองไทยในปัจจุบัน ซึ่งเราก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายค้าน
ค่ะ
แล้วก็ฝ่ายรัฐบาลในการร่วมเสวนาในครั้งนี้ครับ
อืม ค่ะ คุณผู้ชมคิดเหมือนดิฉันไหม คือระหว่างที่เรานั่งคุยกันน่ะ เหมือนเราไม่ได้นั่งคุยกับนักศึกษาคนหนึ่งนะ เหมือนเรานั่งคุยกับสสหรือสวท่านหนึ่งนะคะ คือวุฒิภาวะเป็นลักษณะแบบนั้นเลย บุคลิกลักษณะเป็นแบบนั้นเลย คือมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากเลย อ่ะ กลับมาเล่าต่อ
ครับ
นะคะ ทีนี้พอเราเราทำโครงการแบบนี้แล้วเนี่ย แน่นอนว่า เงินทองเนี่ยมันไม่ได้ได้กลับมาในความสำเร็จ แต่ว่าสิ่งสิ่งอะไรที่เรายังยังยังเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวที่ทำให้เราเนี่ยยังคงตัดสินใจนะคะเข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเรา
ค่ะ
อย่างที่เรียนไปข้างต้นว่าเราเนี่ยเคยเป็นผู้รับมาก่อน
อืม
เรารู้สึกเรามีความรู้สึก อ่าความเป็นผู้รับเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรเรารู้
ค่ะ
มีความสุขอย่างไรเรารู้
อืม
จึงเราอยากพอมามาถึงจุดนี้เราสามารถให้ได้เนี่ยเราก็อยากจะเป็นผู้ให้นะครับเพราะว่าอย่างโครงการล่าสุดที่เล่าไปข้างต้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
พอจบโครงการเนี่ยน้องๆเด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการนะครับก็จะวิ่งมาเลยว่าโอ้ขอบคุณมากขอบคุณพี่โบ๊ทจริงๆถ้าไม่ได้พี่โบ๊ทก็คือเขาก็ไม่รู้จะหาโอกาสที่ไหนที่จะเข้ามาอาคารรัฐสภาอย่างนี้
อืม ค่ะ อื
หรือจะเป็นโครงการที่เราทำกับชุมชนสังคมอย่างนี้ครับเวลาเราเข้าไปเนี่ยเขาทราบว่าเราเข้าไปเพื่อให้
ม ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เข้าไปเพื่อเอาอะไรหรือเรามีอะไรแอบแฝงเข้าไปเนี่ย
อืม
ทุกคนก็จะขอบคุณเราแล้วก็จะมีแต่รอยยิ้มอันนี้ครับคือความสุขที่เราได้มาครับ
อืม มันเป็นรางวัลสำหรับความเหนื่อยของเรา
ใช่ครับ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดถามอย่างนี้ได้ไหมคะว่ามีโครงการไหนหรือว่ามีกิจกรรมไหนที่เรารู้สึกประทับใจ มันมันทัชใจเราเป็นพิเศษสำหรับกิจกรรมนั้นๆ พอจะเล่ายกตัวอย่างให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมมีโครงการไหนที่รู้สึกว่าประทับใจมากเลยหรือก็อยากจะสานต่อสำหรับโครงการนั้น
ก็จะเป็นโครงการในช่วงที่อยู่ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นเป็นช่วงน้ำท่วมของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
ผมเองก็ตระหนักเห็นว่าแต่ละบ้านเนี่ยมีผู้สูงอายุอยู่เยอะแล้วก็ลูกหลานเนี่ยต้องออกไปทำงานเข้ามาในกรุงเทพอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีผู้สูงอายุที่อยู่บ้านตามลำพัง
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
สภาพจิตใจก็แย่ครับ
อืม
เราเองก็ผมเองได้ทำโครงการนะครับเข้าไป ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ที่ประสบอุทกภัย
อืม
ก็คือมีการไปให้ถุงยังชีพแล้วก็ไปดูในเรื่องของสวัสดิการว่าเขาเนี่ยตกหล่นสวัสดิการอะไรไหมเพื่อประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งสิ่งหนึ่งผมไปเจอบ้านหลังหนึ่งที่มีผู้สูงอายุก็อายุเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
เขาถามว่าเอ๊ะเข้ามาเนี่ยมาให้มาจากพรรคอะไรหรือเปล่า
<laughs> นึกว่าเป็นนักการเมืองอืม
มาหาเสียงหรือเปล่าเราก็บอกไปว่าอ๋อไม่ใช่ครับเราเป็นลูกหลานแถวนี้แหละครับเป็นเด็กเยาวชนที่เข้ามา
ค่ะ อืมอืม
อยากมาให้กำลังใจพี่ป้าน้าอาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เขาก็แบบยิ้มแล้วก็กระโดดกอดเราเลยอ่ะคือกอดเราเลยครับว่าอุ๊ยขอบคุณมากๆไม่เคยเห็นไม่เคยเจอแบบนี้เลย
อืมอืม อืม อืม
เคยอ่าเวลาเจอเนี่ยเข้ามาก็จะเข้าเข้ามาหวังแต่ประโยชน์ไม่เคยไม่เคยเจอแบบใครที่เข้ามาเพื่อจะให้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะมันก็เลยทำให้เราเรามีแรงใจ
ครับ ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็ประกอบกับรางวัลปฏิเสธไม่ได้ว่ารางวัลนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยการันตีผลงานที่มันผ่านมาพอจะเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่ารางวัลอะไรบ้างที่เราเคยได้รับมาบ้างค่ะ
ครับก็รางวัลต่างๆที่เคยได้รับเนี่ยก็ก็ค่อนข้างจะจะจะเยอะนะครับแต่ว่าขออนุญาตยกตัวอย่างก็
ค่ะ อ่า
จะเป็นรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะครับด้านการพัฒนาสังคมประจำ
อืม ด้านการพัฒนาสังคมอืม
ครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับแล้วก็เป็นรางวัลลูกกตัญญูดีเด่นแห่งชาติประจำปี
ค่ะ
สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่
อื
หรือจะเป็น
ม
อ่ารางวัลประเภทเยาวชนดีเด่นเนี่ยก็ได้รับจากหลายหน่วยงานนะครับ อาทิเช่นอ่าจากกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จากกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
จากกรรมาธิการพัฒนาสังคม จากกระทรวงวัฒนธรรมต่างๆ
อืม
ก็ก็ได้รับมาครับ แล้วก็อย่างล่าสุดนะครับก็ได้รับรางวัลคนดีศรีจังหวัด
อืม
ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
โอ้
ซึ่งได้รับโล่เชิดชูเกียรติจากท่านนายกรัฐมนตรีครับ
อืม ใช้คำนี้ได้ไหม กวาดทั้งจังหวัดและระดับประเทศ คือตั้งแต่ระดับย่อยลงมาจนถึงระดับบนสุดเลย ได้รับรางวัลมาแล้วนะคะ
ครับก็ได้รับมาแล้ว ครับ
เราถามในฐานะที่เป็นเยาวชน ถ้าเป็นเยาวชนคนทั่วไป หน้าที่หลักก็คือเรียนหนังสือนะคะ เรียนหนังสือให้เกรดดีๆ ตั้งใจสอบ ทำข้อสอบ จะได้มีงานทำดีๆ ในมุมมองของเรานะคะ สำหรับเราแล้วเนี่ย เรามีมุมมองต่อการใช้ชีวิตหรือการอยู่ในสังคมทุกวันนี้อย่างไรบ้างคะ
ผมมองว่าการใช้ชีวิตของคนคนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จได้อะครับ
ค่ะ
คือจะเน้นเรียนอย่างเดียวเลยก็ไม่ได้ เพราะว่าต้องเรียนว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตลอดเวลา
อืม ค่ะ
ทักษะการเข้าสังคม ทักษะการทำงาน ทักษะการแก้ไขปัญหาเนี่ยมีความสำคัญมาก
อืม
แล้วก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าอ่าการแข่งขันในยุคปัจจุบันเนี่ยมีสูงมาก
อืม อืม
ถ้าเราจะมาเรียนเรียนเรียนอย่างเดียวเนี่ยอันตรงนี้ผมว่าน่าจะไม่ตอบโจทย์กับสังคมยุคปัจจุบันและเราต้องมีทักษะในการทำงานทักษะการเข้ากับคน
อืม
ทักษะการแก้ปัญหา โดยเฉพาะผลงานเนี่ยก็มีความสำคัญนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าต้องเรียนอย่างที่เรียนไปครับว่าการแข่งขันในปัจจุบันเนี่ยมีค่อนข้างสูงครับ
อืม ค่ะ ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีต่างๆอะไรก็ถึงมือเราหมดนะคะ แบบนี้การทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยเหมือนให้เราฝึกงานไปด้วยในตัวถูกต้องไหมคะเวลาเราไปประสานขอความช่วยเหลือกับหน่วยงานราชการเข้าไปช่วยพื้นที่นี้พื้นที่นั้นมันก็เหมือนกับเราได้ติดต่อสื่อสารได้ประสานงานทำหน้าที่ตรงนั้นไปด้วยทั้งๆที่เรายังเรียนไม่จบด้วยซ้ำไป
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ครับ
ค่ะ อยากจะฝากอะไรถึงเยาวชนที่อาจจะกำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเห็นข่าวของเราจากการที่ปรากฏตามหน้าสื่อต่างๆบ้างค่ะ
ครับ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเอ่ออ่าการเกิดเป็นคนนะครับเราไม่สามารถเลือกเกิดได้เลยครับ บางคนเนี่ยก็มีต้นทุนชีวิตที่เยอะ บางคนก็มีต้นทุนชีวิตที่น้อยครับ แต่ว่าก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการเราเนี่ยสามารถเลือกที่จะปฏิบัติตนเป็นคนดีได้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความมานะอดทนในการปฏิบัติตนเป็นคนดี แล้วก็เชื่อว่าการเป็นคนดีเนี่ยอย่างไรก็ต้องเจอแต่สิ่งที่ดีครับครับ
อืม ค่ะ ตั้งมั่นว่าเป็นคนดียังไงก็ได้รับสิ่งตอบแทนที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
อย่างไรก็ตามเราวางอนาคตของเราหลังจากนี้ หลังจากเรียนจบแล้ว เรียนจบชั้นปีที่สี่เหลืออีกไม่กี่ปีนี้ใช่ไหมคะเราวางอนาคตเรายังไงบ้าง
ครับปีหนึ่งครับ ก็จริงๆด้วยความตั้งใจจริงนะครับก็อยากจะทำงานเพื่อสังคมตลอดไปนะครับ
ค่ะอยากทำงานด้านไหน อืม
ครับแล้วก็อย่างในเดือนสิงหาคมที่จะถึงเนี่ยก็จะมีโครงการสาธารณประโยชน์ที่เราจะไปจัดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
ร่วมกับมูลนิธิต่อต้านการทุจริต แล้วก็ได้รับความเมตตาจากท่านสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณให้การสนับสนุนการจัดโครงการครั้งนี้ด้วยครับ
อื ม อืมค่ะงานเพื่อสังคมหลังจากนี้ถ้าเกิดเรียนจบไปแล้วก็คงเป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับสังคม
ครับ
ที่เราตั้งใจว่าจะไปทำงาน
ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างเป็นเยาวชนตัวอย่างที่นำมาพูดคุยนะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในวันนี้นะคะมีโครงการต่างๆที่เขาทำมาแล้วมากมายแล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดีนะคะนี่เป็นเรื่องราวของเยาวชนดีเด่นที่ถูกยกย่องให้เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างนะคะแล้วก็มีรางวัลเป็นเครื่องการันตีนะคะในขณะเดียวกันเหนือสิ่งอื่นใดความสุขที่เขาได้รับนอกเหนือจากรางวัลต่างๆมากมายแล้วเนี่ยนั่นก็คือความสุขที่ได้เป็นผู้ให้แล้วผู้รับเนี่ยยิ้มตอบรับกลับมานั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาหายเหนื่อยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องโบ๊ทมากๆเลยที่ให้เกียรติรายการมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับ ครับสวัสดีครับ
เป็นอีกหนึ่งบุคคลตัวอย่างจริงๆนะคะที่วันนี้นำมาพูดคุยให้กับทุกท่านนะคะแล้วก็ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวดีๆรอทุกท่านอยู่แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรกลับมาติดตามกันช่วงหน้าค่ะ
พบกับความสนุกและคุณค่าของภูมิปัญญาไทย
วิ่งเลย
เออวิ่ง
เออ
บุญรอดพูดบอกว่าเที่ยวนี้เอาไว้จังจะไหลได้จ้าเด็กตีจังจะไหลไป
เราเป็นลูกเราก็มีหน้าที่ที่จะดูแล อาชีพที่พ่อสร้างไว้ให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ในรายการไทยไม่รู้โรย ทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางโทรทัศน์รัฐสภาแล้วเจอกันครับ
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สอง และ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งศูนย์ ฮอตไลน์ สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
กฎหมายสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน กฎหมายคำนึงถึงผลกระทบต่อประชาชน กฎหมายกับฝ่ายนิติบัญญัติติดตามทุกสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติที่เสนอโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง กับรายการ Section เจ็ดสิบเจ็ด ทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางโทรทัศน์รัฐสภาช่องสี่
เข้าถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกมิติ ร่วมแก้ไขพัฒนาประเทศด้วยกลไกรัฐสภากับทุกคณะกรรมาธิการ ในรายการบทบาทกรรมาธิการออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภา
กลับมาในช่วงนี้นะคะพาทุกท่านค่ะไปติดตามเรื่องราวดีๆนะคะว่าด้วยเรื่องของอาชีพหนึ่งนะคะอาชีพนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีทั้งคุณงามความดีมีจริยธรรมมีคุณธรรมและมีจรรยาบรรณค่ะเพราะว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของมนุษย์ที่พูดถึงนี้ก็คือแพทย์นั่นเองนะคะการจะผลิตหรือสร้างบุคลากรทางการแพทย์ออกมาจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างโดยเฉพาะหลักคุณธรรมจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
คิดไม่ถึงว่าวันนั้นจะเกิดเรื่องที่ร้ายแรงกับลูกของเรา ตอนนั้นเหมือนโลกดับไปข้างหนึ่ง ตกใจมาก ไม่คิดเลยว่าลูกจะมาถึงจุดที่ชีวิตอาจจะไม่ได้ไปต่อ นึกถึงวันนั้น แม่แทบทนไม่ได้ ถ้าให้แม่ไปเจ็บแทนลูก แม่ก็จะยอม แต่มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะช่วงนั้นเกิดโควิดระบาดระลอกสอง แม่ไม่ได้อยู่เฝ้าน้องเป็นเวลาเดือนกว่า ทั้งเรื่องงานและมาตรการการรักษา ทำอะไรไม่ได้มาก ได้แต่เอาใจช่วยน้อง ช่วงที่น้องอยู่โรงพยาบาล แม่ได้เห็นความตั้งใจ ความทุ่มเท ความเสียสละของทุกๆคนทุกๆฝ่ายที่ร่วมใจกัน สิ่งเหล่านี้ล้วนมาจากใจ มันเป็นคุณธรรมที่อยู่ภายในที่สะท้อนออกมา ทำให้ได้รู้ว่าการมีคุณธรรมมันเป็นสิ่งจำเป็นของการมีชีวิตร่วมกันอยู่ในสังคม
ต้องบอกว่าเป็นธรรมดาของคนที่เป็นแม่นะครับในการที่ลูกป่วยเก้าเดือนแล้วก็ป่วยที่โรคเป็นโรครุนแรงเหมือนโรคเนื้องอกหรือว่ามะเร็งสมองเนี่ยเราในฐานะแพทย์เนี่ยก็มีหน้าที่ให้ความมั่นใจว่าเราจะทำอย่างดีที่สุดเพื่อรับการรักษาน้องให้เขาหายขาดให้เขาเติบโตได้เป็นเด็กปกติ แล้วก็เป็นคนที่ดีของสังคมของครอบครัวต่อไปครับตลอดระยะเวลาที่รับการรักษาไม่เพียงแต่น้องพริมและครอบครัวที่สู้นะครับยังมีผู้คนที่อยู่เบื้องหลังสู้ไปกับน้องพริมและครอบครัวด้วยครับ
พวกเราในฐานะนิสิตแพทย์คนหนึ่งนะครับ ก็ถูกปลูกฝังมาตลอดว่าการดูแลคนไข้ ไม่ใช่เพียงแค่ดูแลโรคของเขา แต่เราต้องดูแลเขาในฐานะมนุษย์คนหนึ่งให้คุณค่าเขาว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งครับ โรงเรียนแพทย์คุณธรรมไม่ได้สอนแค่ให้เราเป็นแพทย์เฉยๆนะครับ แต่ให้เราจบไปเป็นแพทย์ที่ดี ให้นึกถึงความรู้สึกของคนไข้ และได้ดูแลเขาตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามารับการรักษา อยู่เคียงข้างเขา เราดูแลเขาเป็นเหมือนคนในครอบครัวครับ จนสุดท้ายได้เห็นเขากลับบ้านด้วยรอยยิ้ม นี่คือความหมายที่สำคัญที่สุดในการเป็นแพทย์ครับ
การที่น้องยังเด็กอาจทำให้น้องกลัวการตรวจได้ เครื่องมือทางรังสีวิทยาโดยส่วนใหญ่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีรูปร่างไม่คุ้นตา จึงทำให้เรามีความยากในการตรวจอยู่บ้าง แต่เราก็มีวิธีที่จะทำให้น้องลดความกลัวลง และให้ความร่วมมือในการตรวจกับเราค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ได้ภาพและผลการตรวจที่ถูกต้องแม่นยำที่สุด เราจึงช่วยกันจัดทำโครงการที่เราตั้งชื่อว่า โครงการ Kids Can Do เป็นโครงการที่ทำให้น้องลดความกลัวลง ไม่เครียด มีความรู้สึกคุ้นเคยกับเรา พร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการตรวจกับเราค่ะ
ในส่วนของห้องปฏิบัติการเราจะรับสิ่งส่งตรวจจากคนไข้ เพื่อทำการตรวจวินิจฉัย โดยเราจะควบคุมคุณภาพให้ถูกต้อง แม่นยำ และรวดเร็ว เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการรักษาค่ะ
ถึงแม้พวกเราไม่ได้เป็นด่านหน้าในการรักษาคนไข้โดยตรงนะคะ แต่ว่าพวกเราก็มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานวิจัยของเราให้ดีที่สุดนะคะ โดยหวังว่างานของเราเนี่ยจะทำให้คนไข้หายจากโรคมะเร็งนะคะ หมอยังจำได้ในวันที่เราใส่เซลล์เข้าไปในคนไข้นะคะ แล้วคนไข้หายจากโรคมะเร็ง สามารถจะทำให้คนไข้เนี่ยกลับไปมีความสุขกับครอบครัวนะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็เป็นประชาชนที่แข็งแรงทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติต่อไปค่ะ
เราไม่ได้ดูแลคนไข้โดยตรง แต่เราจะทำทุกอย่างเพื่อให้คณะแพทย์จุฬาเป็นที่รวมคนเก่งและคนดี เพื่อดูแลคนไข้และสอนนิสิตแพทย์ให้จบไปช่วยเหลือประเทศชาติ มีเจ้าหน้าที่เก่งๆที่ช่วยสนับสนุนที่ตอบรับกับวิทยาการ และเทคโนโลยีทุกสาขาตามที่คณะต้องการ เพื่อผลประโยชน์แก่คนไข้และประเทศชาติต่อไปค่ะ
ช่วยดูแลทางด้านการเงิน ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมีกฎระเบียบมากมายที่ต้องปฏิบัติตาม บางครั้งกฎเหล่านั้นจึงกลายเป็นอุปสรรคต่อคณาจารย์ ที่จะต้องดูแลผู้ป่วยแข่งขันกับเวลา ทีมเราก็จึงพยายามปรับแก้ไข เพื่อให้เกิดความคล่องตัวมากที่สุด ด้วยพวกเรามีเป้าหมายเดียวกัน ก็คืออยากจะทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับบุคลากร ช่วยกันผลักดันให้องค์กรสามารถขับเคลื่อนได้สำเร็จได้ตามพันธกิจที่ตั้งไว้ และท้ายที่สุดคือการส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ผู้ป่วยของเราต่อไปค่ะ
มาถึงวันนี้สิ่งที่แม่อยากพูดที่สุดของความในใจคือ อยากขอบคุณทางโรงพยาบาล คุณหมอ พยาบาล ทีมแพทย์นิสิตแพทย์ที่น่ารัก และเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่าย เพราะทุกคนทุกท่านเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตน้องได้ไปต่อ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
กระบวนการที่เราเห็นณตรงนี้เป็นการดูแลผู้ป่วยหนึ่งราย แต่ที่จริงสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นตลอดเวลากับการดูแลผู้ป่วย นับหมื่นนับแสนรายตลอดทั้งปี คนทำงานทุกคนทุกส่วนมีความทุ่มเท มีความเหน็ดเหนื่อย การที่คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นหน่วยงานในกำกับของรัฐ รายได้และผลประโยชน์ ย่อมไม่ใช่ตัวดึงดูดหลัก ให้คนเก่งๆเหล่านั้นทำงานอยู่ที่นี่ แต่เป็นความภูมิใจ ความสุขใจ ที่ได้ทำในสิ่งที่พวกเขารู้สึกว่ามันมีความหมายมากกว่าค่ะ
ผมมีความมั่นใจนะครับว่าพวกเราทุกคนทำงานอย่างมีความสุขครับสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราทุ่มเทกำลังกายกำลังใจไปเนี่ยมันมีเป้าหมายเพื่ออะไร พวกเราในองค์กรแห่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แพทย์ นักวิจัย นิสิตแพทย์ เจ้าหน้าที่ในห้องปฏิบัติการ เจ้าหน้าที่สายสนับสนุนรปภแม่บ้าน ทุกคนรู้เป้าหมายดีครับว่าเรากำลังทำหน้าที่สำคัญในการผลิตแพทย์ที่เก่งและดีให้กับสังคม เพื่อไปดูแลประชาชน เรากำลังผลิตองค์ความรู้นวัตกรรมทางการแพทย์ใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของสังคม และทำให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ถึงแม้ว่าพวกเราทุกคนจะมีบทบาทหน้าที่ที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่เรามีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นกำลังทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างเต็มความสามารถและมีความสุขครับ พวกเราทุกคนบุคลากรจากทุกภาคส่วน ได้ซึมซับเอาความดีความงามที่เกิดขึ้น เพราะเชื่อว่าคุณธรรมและความดีจะเป็นพลังงานในการขับเคลื่อนชีวิตให้ได้พบกับความสุขและคุณค่าที่แท้จริงครับ
เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับพี่น้องประชาชน เวลาที่เราทำให้ความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นเนี่ยลดทอนความรุนแรงลง เห็นประสิทธิภาพ เห็นคุณภาพ เห็นการบริการที่เป็นมิตร ในขณะที่หัวใจของคนที่กำลังบริการนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก หากเป็นเช่นนั้นในวิชาชีพในลักษณะเหล่านี้ได้เนี่ยแรงกระเพื่อมในลักษณะนี้มันจะไปสู่วงการทุกวงการของอาชีพครับเพราะศูนย์คุณธรรมเองเนี่ยต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลจุฬาเป็นอย่างมาก แล้วก็คณะแพทยศาสตร์จุฬาที่วันนี้กำลังดำเนินกิจการต่างๆเหล่านั้นเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน แล้วก็ทำให้เขามีชีวิตที่มีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งของการเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบของศูนย์คุณธรรมครับ
จะเห็นได้ว่าการสร้างบุคลากรทางการแพทย์สักคนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะว่านอกจากจะต้องเก่งด้านวิชาการ เก่งด้านของการฝึกปฏิบัติแล้วเนี่ยยังจะต้องมีคุณธรรมในหัวใจด้วยค่ะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ในขณะเดียวกันระหว่างที่มีการรักษาผู้ป่วยแต่ละคนนั้น ทีมของแพทย์เนี่ยก็จะต้องให้การดูแลเอาใจใส่ให้คำปรึกษา ขณะเดียวกันก็ต้องให้กำลังใจดูแลเสมือนบุคคลในครอบครัวค่ะ ถ้าเกิดว่าได้คุณหมอดีได้ทีมแพทย์พยาบาลที่ดี ผู้ป่วยก็จะมีกำลังใจ สามารถที่จะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ มีพลังที่จะก้าวเดินต่อไปนั่นเองนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันทุกท่านสามารถติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ อีกมากมาย ขอเชิญทุกท่านไปสัมผัสร่วมกันนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะ แอปพลิเคชัน Moral Touch นะคะ สามารถที่จะไปดาวน์โหลดติดตั้งแล้วก็ไปดูองค์ความรู้ต่างๆที่มีอยู่ในแอปนี้ได้เลยมีมากมายค่ะ มีการรวบรวมเนื้อหาสาระต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถอดรหัสคุณธรรมในชุมชน องค์กรต่างๆ องค์ความรู้หนังสือนะคะ ที่จะสามารถไปอ่านกันได้ด้วยนะคะ หลักคุณธรรมเหล่านี้สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตัวเองสังคม แล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนได้นะ แล้วทำอย่างไร ไปหาอ่านกันได้สำหรับแอปพลิเคชัน Moral Touch ที่ว่านี้นะคะ ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ รายการคุณธรรมคุณทำได้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ดิฉันและทีมงานต้องขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ